วันนี้จะมีเมนูผัดวุ้นเส้น วุ้นเส้นผัดไข่ ใส่ผักปวยเล้ง มีกะหล่ำปีมีแครอท จะว่าเป็นผักผัดมังสวิรัติก็ได้ค่ะ ผักปวยเล้งเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาหั่นกันเลยค่ะ หั่นผักปวยเล้งเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีแครอทขูดให้เป็นเส้น พอให้สวยงาม จะใส่ผักเยอะๆเลย เพราะว่าเวลาผัดเสร็จแล้วมาดูกันว่า จะมองเห็นผักหรือเปล่า หรือว่าจะมีแต่วุ้นเส้น ที่มองเห็นอยู่นี้ผักน่าจะเยอะกว่าวุ้นเส้นนะ นอกจากมีแครอทแล้วเรายังขูดกะหล่ำฝอยๆ กะหล่ำขูดฝอยอีกนิดหน่อย เอาให้เป็น 3-4 สีไปเลย มีสีดำ สีเขียว ขาว แล้วก็ส้ม ยังมี สีเหลืองคือไข่อีก เอาให้ครบ 5 สีไปเลย ทุกสีก็มีประโยชน์ทุกอย่างค่ะ เราก็จะไม่ผัดมันมากนะ ปกติ ผัดวุ้นเส้นนี่จะเป็นที่อะไรที่ดูดน้ำมาก แล้วก็จะติดกระทะดีมากเลย เคล็ดลับของเราก็คือเผากระทะให้ร้อนๆเลยค่ะ ให้ควันขึ้นเลย ถึงจะใส่น้ำมันลงไป จะทำให้ไม่ติดกระทะนะคะทุกคน เราก็ผัดจนไข่สุก ไข่สุกนิดหน่อยแล้วก็เอาวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ คนคนคนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักปวยเล้งก่อนค่ะ ผักปวยเล้งจะสุกยากกว่ากะหล่ำปีแล้วก็แครอท แครอทกับ กะหล่ำปีเราไม่อยากให้สุกมาก เราก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ไม่ต้องคนนาน เติมซีอิ๊วดำหวานไปเล็กน้อย แต่ถ้ายังไม่พอใจให้มันดำมากกว่านี้ก็เติมได้อีกค่ะ แล้วแต่ใจชอบตามใจฉันเลย อันนี้ก็คือน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไปช้อนครึ่ง ช้อนไอติมช้อนครึ่ง แล้วก็มีผงปรุงรสอีก1ช้อน มีซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่ปวยเล้งลงไปก่อน ปวยเล้งเป็นอะไรที่สุกยากกว่าแครอทกับกะหล่ำปี พอปวยเล้งสุกแล้วเราถึงจะใส่2อย่างลงไปตามหลัง พอผัดเสร็จแล้วมองแทบไม่เห็นผักเลยค่ะ ผักสลดเหี่ยวไปหมดแล้ว ผัดวุ้นเส้นของเราก็จะแห้งๆนะคะ จะไม่มีมันเยิ้มๆ เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบกินอะไรแห้งๆ สังเกตดูได้ว่ายังมีติดกระทะอยู่นิดหน่อย ไข่ไหม้ติดกระทะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอใส่ลงไปคนไปคนมาเป็นอันเสร็จสิ้น ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ร้อนๆควันขโมงเลย วุ้นเส้นของเราเหนียวนุ่มดีมากเลยค่ะ วุ้นเส้น ยี่ห้ออะไรก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเหนียวนุ่มมากไม่ขาด ไม่ขาดไม่ยุ่ย อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ